สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทั่วไทยทั่วโลกครับเมืองตาแก้วมีโอกาส มาเที่ยวเมืองร้อยเอ็ดครับพี่น้องน้องมาเบิง วัด บ้านเพิ่นครับ สวยงามพี่น้อง จังหวัดสระพังทอง ตำบลสะอาดสมบูรณ์อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดพี่น้อง ซึ่งตั้งอยู่บ้านดอนทอง ดอนศรีวิไล เอาไปเบิ่งกันเลยครับพี่น้องไปเบิ่งทางในกันเลยครับ แก้วเดินเข้ามาในวัดแล้วครับพี่น้อง
ซื้อบัตรก่อนบัตรละยี่สิบบาท
ในหมองจกฉลากพี่น้อง
ยี่สิบ
ทำบุญทำบุญสมทบทุนพี่น้อง
แลกจักรยานคันละยี่สิบบาท อย่างยี่สิบ เอาหมอนด้วยนะคะคุณครู หมอนค่ะหมอน
แม่พัดยศครับพี่น้อง ขอบคุณครับพัดยศพี่น้อง พี่น้องบ้านเฮากับมาครับข้างพี่น้อง มณฑป พระครูโสพล สราพิวัตร มอง อันเก็บดู หลวงปู่แถมมั้งครับ บวนแห่ พัดยศพระครู่เพิ่นรับพัดยศ ซึ่งเป็น เป็นเจ้าอาวาสที่วัดนี่แหละครับพี่น้อง นี่รอบที่สามครับพี่น้อง พี่น้องพี่น้องบ้านดอนทองก็มาทำบุญ มาเนื่องในงานฉลองพัดยศและสรงน้ำ หลวงปู่ แถม พระพระคู่
อ่านะครับ
ทำที่
ต่อไป
ศาลาวิวัฒน์
นะครับก็จะเป็นการ
บรรรับพัดยศพี่น้อง
อ่าน โดยพระบรมราชานุญาต เป็นการอ่าน ใบตาตั้ง เลื่อนสมณศักดิ์นะครับ ซึ่งวันนี้ผู้อัญเชิญ ใบตาตั้งก็คือท่านผู้ใหญ่ ทั้งสองหมู่บ้านของเราหมู่ที่หนึ่งและหมู่สิบสองท่านผู้ใหญ่คำผาย จันทนงและท่านผู้ใหญ่คำแสงอินทิมานะครับผู้ที่จะอ่านพระบรมราชานุญาต แต่งตั้งเลื่อนสมณศักดิ์ก็คือ คุณหมอณรงค์ฤทธิ์จันทนง นะครับในการนี้ พร้อมแล้ว ก็จะได้เรียนเชิญคุณหมอณรงค์ฤทธิ์จันทนงเป็นผู้ อ่าน ตาตั้งโดยพระบรมราชานุญาตในการนี้ขอกราบเรียนเชิญครับ
จะพี่ไหมนะ จุดทูบแล้วจะว่ากันนี่นางน้ำปูนี่นะ
รามาธิบดีศรีสุนทร มหาวชิรโลงกรมหิตรา มหิต มหิตภูมิพลราชวรากูลกิติสิริสมบูรณ์อดุลยเดชสยามินทราธิเบศรราชวโรดม บรมราชบพิตร พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดพระราชทานเลื่อน และตั้งสมณศักดิ์ ถวายแด่พระสงฆ์ที่บำเพ็ญคุณประโยชน์แก่ประเทศชาติและพระพุทธศาสนา ตามบัญชีรายนามพระครูสัญญาบัตร ผู้ดำรงตำแหน่งพระสังฆาธิการบริหารกิจคณะสงฆ์ที่สมเด็จพระสังฆราชทรงพิจารณาวินิจฉัยแล้วตามมติมหาเถรสมาคมสมควรได้รับการเลื่อนชั้นพระสังฆาธิการจึงให้เลื่อนพระครูคัมภีร์สราภิวัฒน์คำพองวัดสะพังทองอำเภอเมืองร้อยเอ็ดจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นพระครูเจ้าคณะตำบลชั้นเอกขอจงเจริญไพบูลย์ในพระพุทธศาสนาเทอญตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกประธานกรรมการมหาเถรสมาคม
ชยันโตโพธิยามุ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
น้องพามกำลังทำพิธีการ
นะ โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พระครู่ครับพี่น้อง
วาทีสี เมื่อนี้เป็นมือดีวันดี มุตตโต อุตตมโยอุตตมานาทีมหาสี พิลา ด้วยอำนาจอันพระสงฆ์อันผู้ข้าทั้งหลาย หมายอมเกศาให้อยู่ในในนั้น
โรงท่านพี่น้องโรงท่านเพิ่น
ให้เจ้าได้นั่งเทศนา
มีใจใส่ศรัทธาเพิ่นมา เฮ็ดโรงท่านครับพี่น้อง
มีปัญญา
หาจุดไล่หม่องหม่องนี่บักแตงโมครับพี่น้องแตงโมน้ำส้ม
แสงประเทศเดีย
ท่านคือกันพี่น้องเพิ่นน้องท่าน น้องเกี่ยว น้องแป๊กครูอินครูฟ้าคุณ
อย่าให้แก้วละคำปรารถนา ความสมดี จงอาทิตย์แก่ผู้ข้าทั้งหลาย จักตะลุเอกในศาสนา ในรักษาละพระธรรมพระสูตร ให้ได้พูดละแก่คนทั้งหลาย ไปขยายพระธรรมตลาด แผ่ให้ได้แผ่พระธรรมวินัยจงสดใส พุทธศาส
สอน มายกมาย่อ องค์หลวงพ่อพระผู้ของเฮา ที่เพิ่น ได้ รับ เลื่อนสมณศักดิ์จากพระผู้เจ้าวาดวัดลาดสั้นเอกให้เป็นพระผู้เจ้าคณะตำบลสั้นเอก ซึ่งมื้อนี้ก็ถือว่าเป็น มื้อมงคล
อยู่ สุขัง
ท่านพระผู้ว่าปี ปัญญาพรนะครับ เจ้าวาดวัดป่าหนองสิมพร้อมด้วยพระเจ้าพระสงฆ์ ในช่วงนี้นะครับก็เป็นการ แสดงมุทิตาสักการะ แสดงความยินดี กับท่านพระครูคัมภีร์สรานุวัฒน์นะครับเจ้าคณะตำบลสาสมบูรณ์เขตสอง ใน โอกาสที่ท่านได้รับพระราชทาน เลื่อนสมณศักดิ์ เป็นพระครูเจ้าคณะตำบลชั้นเอก นะครับถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีโดยเฉพาะ ตำบลสาสมบูรณ์เขตสองเนี่ย เจริญรุ่งเรือง เจริญรุ่งเรืองเรืองเหนียวมากแต่สมัย หลวงพ่อพระซ่าและหลวงพ่อมั่งท่านผู้พระคุณธรรมสถิตนะครับ โดยตำแหน่งแล้ว พระเดชพระคุณ หลวงพ่อพระอุปัชฌาย์ของเราท่านก็เคยดำรงตำแหน่งเจ้าคณะตำบลสะสมบูรณ์เขตสอง เมื่อหลวงพ่อได้ เจริญรุ่งเรืองในกิจการบริหารคณะสงฆ์แล้วนะครับหลวงพ่อพระครูพระคุณธรรมสถิตก็ได้ รับแต่งบัญชาแต่งตั้งให้เป็นรองเจ้าคณะอำเภอ นะครับให้เป็นรองเจ้าคณะอำเภอเมือง เมื่อ งานกิจการคณะสงฆ์หลาย สุขภาพร่างกายของพระเดชพระคุณเพิ่นก็ บ่เอื้ออำนวยนะครับเพิ่นก็เลยได้รับแต่งตั้ง ให้เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะอำ อำเภอ จากตำแหน่งรองเจ้าคณะอำเภอก็ให้เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอ เมื่อตำแหน่งเจ้าคณะตำบลสะอาดสมบูรณ์เขตสองว่างลง ทางคณะสงฆ์ จังหวัดร้อยเอ็ด โดย ตำบลสะอาดสมบูรณ์เขตสองแทนตำแหน่งที่ว่าง นะครับก็พวกเรา เห็นมาโดยตลอดในส่วนของหลวงพ่อพระครูประคุณธรรมสถิตซึ่งเป็นที่ปรึกษาเป็นเหนือของตำบลของตำบลสะอาดสมบูรณ์ก็มี โซนทางด้านบ้านดอนทองดอนศรีวิไล บ้านกาหลง หนองแพร่บ้านแห่สะอาดสมบูรณ์ นะครับบางส่วนนะครับในส่วนนี้ก็ อยู่ในเขตปกครอง เขตปกครองของตำบลสะอาดสมบูรณ์นะครับ ซึ่งเป็นเขตสองนะครับเขตหนึ่งก็จะเป็น
ทองฟ้องเป็นเงิน ห้าพัน สี่ร้อยแปดสิบเป็นบ่ อ่า อายุนี่ละ ห้าพันสี่ร้อยแปดสิบนะครับพี่น้องมาลงอ่าง อ่ามาแอมาอย่างด้วยนี่เป็นประจำอ่าสี่พันห้าร้อยแปดสิบถือว่าไง
โยมเพิ่นมาไหว้ อธิษฐานครับ หลวงปู่สะพังทองครับพี่น้อง นี่คือหลวงปู่สะพังทอง จำร้านเคยได้ว่ายัน แม่เนาะ แก้ว โอ้ ทำ เออมาเลยยังก็ได้ เย่
กุศลที่คุณแม่ คุณแม่ จากบ้าน โนนสั้นร่วมทำบุญอีกหนึ่งร้อยบาทนะครับเราโมทนาสาธุกับคุณแม่ทำจากบ้านโนนสั้นนะครับร่วมอนุโมทนาบุญอีกหนึ่งร้อยบาทอนุโมทนาสาธุ อันนี้คุณแม่เยาวรัตน์จากบ้านขอนแก่นใต้ร่วมอนุโมทนาบุญอีกหนึ่งร้อยบาทอนุโมทนาสาธุบารมีหลวงปู่บุญแถมหลวงพ่อสะพังทองดูแลปกปักรักษาคุ้มครองดลบันดาลประทานพร